สวัสดีครับ ช่วงนี้หลายๆคนกำลังจดจ่ออยู่กับการเช็คสิทธิ์ม33 นะครับว่าตัวเองได้หรือเปล่า ปกติเราเช็คม33 เราก็ต้องเช็คผ่านเว็บใช่ไหมครับกลับไปที่ Chrome นะครับ แล้วก็เราน่าจะพิมพ์ว่าม.33เรารักกันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะต้องเข้าไปในเว็บเขาม33เรารักกัน.com เข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอหน้าแบบนี้เช็คสิทธิ์กันได้ ทีนี้ปัญหาคือมันก็ต้องเข้าบ่อยๆใช่ไหมเวลาจะเข้าบ่อยๆ แล้วก็ต้องมาเข้าทุกครั้งเนี่ย ผมมีคำแนะนำให้เราเซฟหน้าเว็บหน้านี้นะครับ ไว้เป็น icon ในเครื่องเราได้วิธีง่ายมากเลยนะครับ ไปคลิกที่ 3 จุดด้านบนนะครับ เป็นปุ่มเมนูของ Chrome นะฮะเราต้องเข้าด้วย Chrome นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงตัวเลือกที่มีชื่อว่า Add to Home Screen นะครับ กดเข้าไป 1 ครั้งนะครับ แล้วจะขึ้นแถบนี้มาให้เราตั้งชื่อ ผมอาจจะตั้งง่ายๆว่าม33 แล้วกันเพื่อให้จำง่าย แล้วก็สังเกตนะครับ icon ที่ขึ้นมาเป็นตัว X นะครับ กด Add เข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยได้แล้วแป๊บเดียว เดี๋ยวผมถอยออกให้ดู ผมลองเคลียร์ให้ดูปุ๊บนะครับ มันจะมาอยู่ตรงไหน นี่ตัว X เห็นไหมครับม33 ลองกดเข้าไปดูครับ ก็จะเข้าไปยังหน้าเว็บนั้นทันทีเลย เราไม่ต้องไป search ม33 กันทุกครั้งครับ ขอบคุณครับ